ใน EP ก่อนหน้าได้คุยให้ฟังไปว่า Competency เนี่ยเป็นเครื่องมือหนึ่งที่นำมาใช้ในการบริหารและการพัฒนาทรัพยากรบุคคลนะครับ Competency หรือว่าความรู้ทักษะ พฤติกรรมการทำงาน ที่เรียกว่า knowledge skill กับ attribute เนี่ย เป็นเรื่องที่เราเองเนี่ย นำเอามาใช้ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้พนักงานของเราเนี่ย ทำงานเกิดผลลัพธ์อย่างที่เราคาดหวัง ไม่ว่าผลลัพธ์ที่เราคาดหวังเนี่ยจะเป็นผลลัพธ์ที่ทำได้ตามมาตรฐาน หรือผลลัพธ์ที่เราคาดหวัง จะเป็นแบบที่ เป็นผลลัพธ์แบบ outstanding ออกมาก็ตาม Competency เนี่ยจะต้องถูกนำไปใช้ แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่า Competency เนี่ยจะทำให้พนักงานทุกคนเกิดผลลัพธ์จริงๆนะ หากเรา ไม่สามารถบริหารจัดการ ให้ Competency นั้นมันบังเกิดผลดีกับตัวของบุคลากรของเราแล้ว พูดง่ายๆก็คือถ้าไม่ทำให้บุคลากรของเรามีความรู้ ถ้าไม่ทำให้บุคลากรของเราเกิดทักษะ ถ้าไม่ทำให้พนักงานของเราเนี่ยเกิดพฤติกรรมการทำงานที่พึงประสงค์ขึ้นมา ไม่ว่าจะโดยวิธีการใดก็ตาม โดยเฉพาะโดยวิธีการพัฒนานะครับ มันก็จะไม่เกิดผลขึ้นมา Competency ก็จะเป็นเพียงข้อความ ที่เขียนไว้สวยหรู แต่ไม่สามารถทำให้พนักงานเกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้นมาจริงๆได้นะครับ ดังนั้นเวลาพูดถึง Competency เมื่อไหร่เนี่ย เรามักจะตามด้วย base Human Resource Management หรือว่า base Human Resource Development หรือ Competency ที่เป็นฐานสำหรับการบริหารทรัพยากรบุคคล และ Competency ที่เป็นฐานสำหรับการพัฒนาทรัพยากรบุคคล ระบบการบริหารทรัพยากรบุคคลบนฐานสมรรถนะเราก็เรียกแบบนี้ หรือระบบการพัฒนาบุคลากรบนฐานของสมรรถนะ โอเคไหมฮะ นี่คือ Competency จะต้อง ถูกนำมาปรับใช้ กับระบบบริหารจัดการอื่น เพื่อทำให้ พนักงานเนี่ยมีผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการนั่นเองนะ ดังนั้น Competency จะถูกนำมาใช้กับหลากหลายงานในด้านทรัพยากรบุคคล เรามาคุยกันทุกลักษณะงานที่เรานิยมนำ Competency มาปรับใช้นะครับ อันแรกก็คือการสรรหาและคัดเลือกบุคลากร Competency เนี่ย จะถูกนำมาใช้เป็นกรอบแนวทางในการคัดสรรผู้สมัครงาน อันที่จริงแล้วเนี่ย Competency จะถูกนำไปกำหนดไว้ในตัว Job Description หรือว่า JD นะครับ JD เนี่ยก็จะบอกว่าตำแหน่งงานเนี่ยมันมีความรู้ มันต้องการทักษะ มันต้องการ พฤติกรรมการทำงานอย่างไรบ้าง นะครับ งั้นแปลว่าตอนที่เราทำ JD เนี่ยเราต้องทำการวิเคราะห์งานให้ดี ว่าตำแหน่งงานนั้นๆเนี่ยมีหน้าที่งานหลักอะไร มีกิจกรรมงานอะไร มีผลลัพธ์ที่คาดหวังอะไร แล้วก็เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่คาดหวังแบบนี้ออกมาเนี่ยมันจะต้องใช้ความรู้ทักษะพฤติกรรมการทำงานอย่างไรบ้าง เดี๋ยวใน EP ถัดไปเนี่ยผมจะยกตัวอย่างของการวิเคราะห์งานเพื่อกำหนดรายการ competency ทั้งที่เป็นความรู้ทักษะและพฤติกรรมการทำงานขึ้นมาให้ดูเป็นวิดีโอนะฮะ พอเรากำหนดไว้ใน JD เราก็จะเอาไอ้ตัวรายการความรู้ทักษะพฤติกรรมการทำงานในเลือกเฟ้นมาในตัวที่สำคัญสำคัญ เอามาใช้ในการ เป็นกรอบ เพื่อคัดกรองผู้สมัครงาน เพื่อคัดเลือกผู้สมัคร เอาไปโพสต์ประชาสัมพันธ์ในอินเทอร์เน็ต หรือไปโพสต์ในแหล่งประชาสัมพันธ์งานต่างๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอา competency ในรายการที่เราเลือกสรรมาเนี่ยอาจจะ 3 ตัว 5 ตัวนะครับ โดยทั่วๆไปเนี่ยเราจะเลือกรายการที่เป็นทักษะ แล้วก็พฤติกรรมการทำงานเนี่ย มาใช้ในการเป็นกรอบในการสัมภาษณ์ เวลาเราสัมภาษณ์เนี่ยเราก็จะสัมภาษณ์ในเทคนิคที่เรียกว่าการสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ จะลงรายละเอียดในเรื่องของการสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมโดยใช้ competency หรือ competency based interview นะครับ อันนี้จริงแล้วเนี่ยใน พอดแคสต์ที่เป็น HR Companion เนี่ยก็จะมีพูดคุยไว้อยู่เยอะมากนะครับ แต่ผมจะหยิบมาคุยไว้ในซีรีส์ ของ competency ไว้เป็นการเฉพาะเลยก็แล้วกันนะครับ งานที่ 2 ที่เราเอา competency มาใช้คืองานฝึกอบรมและงานพัฒนาบุคลากร ผมไม่ได้ใช้คำว่างานฝึกอบรมอย่างเดียวนะครับ ใช้คำว่างานพัฒนาบุคลากรงั้นก็แปลว่า มันมีวิธีการพัฒนาบุคลากรที่หลากหลายมากกว่าการฝึกอบรม competency เนี่ยจะถูกนำมาใช้เริ่มต้นตั้งแต่การประเมิน ช่องว่างของสมรรถนะ เพื่อนำเอาผลจากการประเมินเนี่ยมาใช้ในการ จัดทำหลักสูตรหรือวางแผนพัฒนาบุคลากรเป็นรายบุคคล หรือจะเอาไปทำเป็น หลักสูตรการฝึกอบรมประจำปี เพื่อไปของงบประมาณ หรือนำไปใช้เป็นส่วนหนึ่งในการ ตรวจตามมาตรฐาน ISO ก็ได้ ดังนั้น Competency โดยพื้นฐานเนี่ย เราก็จะเรียกว่าเป็น สิ่งที่นำไปสู่ความจำเป็นในการฝึกอบรม ให้กับพนักงาน ในการฝึกอบรมเนี่ย เราจะต้องรู้ให้ชัดแน่ว่า พนักงานเนี่ย มีความรู้มีทักษะมีพฤติกรรม ที่แตกต่างจากที่เราคาดหวังมากน้อยเพียงใด ซึ่งเราจะใช้วิธีการประเมินสิ่งที่เรียกว่าช่องว่างสมรรถนะ ส่วนในความจำเป็นในการฝึกอบรมเนี่ยมันก็คือ training needs นั่นเอง เมื่อเราได้ข้อมูลแล้วว่าเราจะฝึกอบรมพัฒนาพนักงานในแนวทางไหนเนี่ย เราก็จะเอาตัว competency เนี่ย มาใช้สำหรับการวางแผนพัฒนาบุคลากรเป็นรายบุคคล ซึ่งเรียกว่า Individual Development Plan หรือ IDP บางองค์กรก็เรียกว่า Personal Development Plan หรือ PDP ก็สุดแท้จะเรียกแบบไหนนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเรายังเอา ไอ้ตัวหลักสูตรฝึกอบรมต่างๆนะครับที่เรา derive หรือกำหนดขึ้นมาจาก competency เนี่ยมาร้อยเรียงกัน นะครับ โดยกำหนดไปว่าพนักงานในช่วงอายุงานประมาณนี้ ถึงประมาณนี้จะต้องฝึกอบรมพัฒนาในหลักสูตรอะไร ในช่วงอายุ งานประมาณนี้จนถึงประมาณนี้ จะต้องฝึกอบรมพัฒนาหลักสูตรหรือเรื่องอะไรต่อ เราเรียกมันว่า Training and Development Roadmap นะครับซึ่งก็จะเป็น competency base หรือใช้ competency เป็นฐานในการคิดหรือวิเคราะห์อยู่ดี โดยทั่วๆไปเนี่ยองค์กรใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะเอาพวกตัว competency นะฮะ มาวิเคราะห์ แล้วก็มาจัดทำหลักสูตรขึ้นมา แล้วก็มากำหนดวิธีการพัฒนา วิธีการพัฒนาก็จะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า 70 20 10 เอาไว้เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ 70 20 10 เนี่ยผมก็เคยคุยให้ฟังไว้ใน HR Companion เนี่ยนะครับท่านสามารถ search 70 20 10 หรือแนวการพัฒนาบุคลากรแบบผสมผสาน แนวทางการเรียนรู้แบบผสมผสาน ท่านสามารถ search ดูได้ แล้วก็มีผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญหลายท่านเนี่ยได้คุยให้ฟังไว้ ใน YouTube หรือในพอดแคสต์นะครับหรือแม้แต่ใน Google ซึ่งสามารถ search ดูได้ง่ายมาก ผมคิดว่าตอนนี้ 70 20 10 เนี่ยเป็นพื้นฐาน มากๆและสำหรับ HR ของเราที่เราจะนำไปใช้ในการพัฒนาบุคลากร โดยเฉพาะการพัฒนาบุคลากรเป็นรายบุคคล และโดยเฉพาะสำหรับกลุ่มคนที่เป็น talent กลุ่มคนที่เป็น successor competency ถูกนำไปใช้อีกอันหนึ่งในงานบริหารผลการปฏิบัติงาน ไม่ใช่ในการประเมินอย่างเดียวนะ อย่าลืมนะครับว่าการประเมินผลการปฏิบัติงานเนี่ย มันเป็นแค่หนึ่งอย่างในการบริหารผลการปฏิบัติงาน โอเคไหมครับ Performance Management หรือการบริหารผลการปฏิบัติงานเนี่ยเราจะนำ competency มาใช้ควบคู่กับ การวัดผลงาน หรือการวัดด้วย KPI หรือการวัดด้วย OKR ก็ตาม competency เนี่ย จะเป็นส่วนที่บอกว่า ถ้าพนักงานมีความรู้มีทักษะมีพฤติกรรมการทำงานแบบเนี้ย ก็จะมีแนวโน้มหรือมีโอกาสที่จะทำให้เขาทำผลลัพธ์ของงาน หรือทำ performance ออกมาตามตัวชี้วัดที่เป็น KPI หรือ OKR แบบนั้นได้ นะครับ ดังนั้น competency เนี่ย ก็จะเป็นปัจจัย อันหนึ่งที่นำมาใช้ในการประเมิน ซึ่งเราจะเอาส่วนไหนล่ะครับของ competency มาประเมินแล้วก็เอาไอ้ตัวรายการและตัวชี้วัด competency ที่ถูกพลอตหรือถูกกำหนดไว้ตามระดับของพนักงานนั่นเอง นะครับเนี่ยเป็น 3 อย่างละ ที่เราเอา competency มาใช้งานนะครับ อีกอันนึงที่เอามาใช้ก็คือการ จัดทำเส้นทางความก้าวหน้าในสายอาชีพ หรือทำ career development competency จะถูกนำมาใช้เป็น กติกาเนาะ ในการจัดทำเส้นทางความก้าวหน้าในอาชีพ เรียกมันย่อๆว่า career path ก็แล้วกันเนาะ เราจะกำหนดขึ้นมาว่า ถ้าพนักงานจะเติบโตจาก ระดับหนึ่งไประดับหนึ่งเนี่ย มันจะมีปัจจัยใด คุณสมบัติอันใด สมรรถนะอันใด ในการที่จะนำมาใช้เพื่อคัดกรอง นำมาใช้เพื่อประเมินความเหมาะสมว่าเขาพร้อม ที่จะปรับหรือเลื่อนไปสู่ตำแหน่งนั้น พูดง่ายๆในเรื่องของการเติบโตตามสายอาชีพของพนักงานเนี่ย competency จะถูกนำมา ใช้เป็นเกณฑ์ในการคัดกรอง แล้วเราจะคัดกรองยังไง โดยพื้นฐานแล้วเอาแบบย่อๆสั้นๆกันแล้วกัน ถ้าพนักงานเติบโตจากบุคลากรระดับปฏิบัติการไปเป็นระดับหัวหน้างานเนี่ย ปกติแล้ว competency มันก็จะ เป็นอีกระดับหนึ่งถูกต้องไหมครับ ถ้าเราต้องการรู้ว่าเขาจะสามารถเติบโตไปเป็นหัวหน้างานได้หรือไม่เนี่ย งั้นแปลว่าเราจะต้องทำการประเมิน competency ในระดับหัวหน้างานก็คือบวก1 เลเวลจากเลเวลของตัวเองที่คาดหวังนั่นเอง หรือถ้าเราจะมีการโอนย้ายงาน เติบโตด้วยเช่นเดียวกัน แต่โอนย้ายงานไปอยู่หน่วยงานอื่นเนี่ย competency มันก็จะ บวก1 เลเวลแต่เป็นอีกรายการหนึ่ง แบบนี้นะฮะ competency ถูกนำมาใช้สำหรับ การบริหาร จัดการดาวเด่น ที่ผมเรียกว่า talent นะ แล้วเอา competency มาใช้ในการเป็นเกณฑ์ในการคัดเลือก talent talent คือคนที่ มีผลงานดี แล้วก็มีศักยภาพในการเติบโตในอาชีพการงาน นะครับ ปกติแล้ว competency เนี่ย โดยเฉพาะ managerial competency นะครับ หรือว่าพวก professional competency ต่างๆเนี่ย ก็จะถูกนำไปใช้สำหรับการประเมิน คนที่จะเข้าสู่ talent pool ที่เราจะเลือกเข้าไป และนำไปใช้ในการวางแผนพัฒนาบุคลากรกลุ่มที่เป็น talent ด้วยเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับอันสุดท้ายที่ เราจะเห็นการนำ competency ไปใช้เลยก็คือ การวางแผนการสืบทอดตำแหน่งหรือว่า successor เราเรียกว่า succession plan นะครับ competency ก็จะถูกนำมาใช้เป็นเกณฑ์ในการสรรหาผู้สืบทอดตำแหน่งหรือ successor เหมือนกับ กลุ่มที่เป็น talent นะ เพียงแต่ว่า เวลาที่เราเลือก competency รายการใดขึ้นมาเนี่ย เราก็จะเลือก เน้นไปที่ สิ่งที่มันตอบโจทย์กับ พันธกิจวิสัยทัศน์ขององค์กร นโยบายรวมทั้งสิ่งที่องค์กรมุ่งหวังสำหรับคนที่เป็น successor แน่นอนโดยปกติแล้วเนี่ย รายการ competency มันก็จะมี สิ่งที่เป็น managerial หรือ leadership competency ที่มีอยู่เดิม ผมเรียกว่า existing competency ก็แล้วกันนะครับ และท่านควรจะต้องไปหาด้วยว่า future competency คืออะไร นะครับ มันอาจจะเป็น new skill โดยทั่วๆไปก็เป็น new managerial skill ที่เราจะต้องกำหนดว่า เอ๊ะ ถ้าเราต้องการ successor คนนี้ไป grow ธุรกิจในอีก 2-3 ปีข้างหน้าต่อไปนะครับ เราจะต้องการ ทักษะเชิงการบริหารจัดการ หรือทักษะเฉพาะทางอะไรใหม่ๆ จากตัว successor หรือไม่ ผมเรียก ตรงนี้ว่า future competency หรือ future managerial skill ที่เราจำเป็นจะต้องไปวิเคราะห์ออกมาให้ดี โดยทั่วๆไปเราก็เอานโยบายแล้วก็เอาทิศทางเราก็เอาสิ่งที่เป็นความมุ่งหวังของผู้บริหารนี่แหละนะครับ มาทำการวิเคราะห์แล้วก็กำหนด future managerial skill หรือ future competency ออกไป นะครับ และในทำนองหนึ่งเนี่ยตัว competency เนี่ยจำได้ใช่ไหมครับที่คุยฟังไปว่า competency เนี่ยถูกนำมาใช้เป็นเกณฑ์ในการ ประเมินเพื่อคัดเลือก competency ก็ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือ เป็นแนวทางสำหรับการพัฒนาบุคลากรที่เป็น talent แล้วก็เป็น successor ด้วย โดยปกติเนี่ยเราก็จะพัฒนากันเป็นโปรแกรม โปรแกรมหมายถึงหลายๆหลักสูตรประกอบกัน แล้วมีการกำหนดผลลัพธ์ที่คาดหวังที่ชัดเจน ผลลัพธ์ก็อาจจะเป็นตัว KPI ที่ต้องได้ ผลงานที่ต้องทำออกมา หรือทักษะพฤติกรรมการทำงานบางอย่างที่ต้องเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม หรือที่ต้องมี เกิดขึ้นมาให้ได้นะครับ Competency เนี่ย จึงถูกนำมาใช้หลากหลายมากเลย จากที่คุยให้ฟังไป ดังนั้นเนี่ย เราจะกำหนดรายการ competency ขึ้นมาโดยที่ไม่มีระบบงานต่างๆเหล่านี้รองรับในการดึงเอา competency มาใช้งานเนี่ย มันไม่ค่อย work หรอก นะครับ สิ่งที่สำคัญมากเมื่อท่านจะทำ competency ขึ้นมาในองค์กรของท่านเนี่ยก็คือ ตกลงได้เรามีระบบงานแบบนี้ไหมฮะ เรามีระบบงานพวก การสรรหาโดยใช้ competency ไหม การพัฒนาบุคลากรโดยใช้ competency ไหม การบริหารผลการปฏิบัติงานโดยใช้ competency ไหม ถ้าไม่มีเนี่ย competency มันก็จะเหมือนกับข้อความที่เขียนไว้สวยหรู แต่ไม่ได้เอามาใช้ นี่ไม่นับถึงการเขียน competency ที่มันเขียนมาแล้วไม่ค่อยเคลียร์ด้วยนะ หรือเขียนมาแล้วมันยากที่จะนำไปสู่การปฏิบัตินะครับ เคยเห็น competency ของหลายๆมหาลัยนะครับ เขียนมาแบบ กว้างมากเว่นเวอร์มากเลย ยกตัวอย่างเช่น เขียน competency รายการหนึ่งขึ้นมา แล้วบอกว่าตัวชี้วัดเนี่ยจะต้องมีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานเนี่ยคำว่ามุ่งมั่นเนี่ย มันดูจากอะไรครับ นั่นคือประเด็นมากกว่า ดังนั้น การจะทำ competency ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีเทคนิค อะไรบางอย่างของมันเอาไว้เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ